ขั้นตอนในการออกแบบการสอนมีอะไรบ้างนะครับที่เป็น generic model เนาะขั้นตอนในการออกแบบการสอนมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ขั้นตอนทั่วไปนะครับ ADDIE นะครับ ADDIE ADDIE นะครับ ADDIE เป็นใครนะครับชื่อคนหรือเปล่า เนาะ ADDIE เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ADDIE เป็นอะไร ADDIE นะครับก็แบ่งเป็น Analysis นะครับ Design Development Implement Evaluation นะครับเป็นขั้นตอนในการออกแบบการสอนโดยทั่วไปเนาะเป็น generic model นะครับมีวิเคราะห์ออกแบบพัฒนานำไปใช้แล้วก็ประเมินนะครับวิเคราะห์ออกแบบพัฒนานำไปใช้ประเมิน เราลองมาดูตรงนี้ก็ได้ ทำไมย้อนดูตรงนี้ อันไหนวิเคราะห์บ้าง อันไหนวิเคราะห์บ้าง อันไหนออกแบบ อันไหนพัฒนา อันไหนนำไปใช้อันไหนประเมิน นะครับ อันนี้ วิเคราะห์ออกแบบ พัฒนานำไปใช้ประเมิน วิเคราะห์ออกแบบพัฒนานำไปใช้ประเมินนะครับวิเคราะห์ก่อนอันแรกเลยเราต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง วิเคราะห์ความต้องการจำเป็น วิเคราะห์เนื้อหาวิเคราะห์งานวิเคราะห์ผู้เรียนวิเคราะห์ผู้สอนนะครับวิเคราะห์การสอนวิเคราะห์วิธีการสอนวิเคราะห์สื่อนะครับวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะครับ A ตัวแรกเนาะเราต้องทำการวิเคราะห์ก่อนนะครับ need วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นวิเคราะห์เนื้อหาวิเคราะห์งานวิเคราะห์ผู้สอนวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับวิเคราะห์วิธีการสอนวิเคราะห์สภาพแวดล้อม need assessment หรือว่าวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นคืออะไร ความต้องการจำเป็นเนาะ need ตัวนี้นะครับ need กับ want ต่างกันอย่างไรนะครับต่างกันเนาะนิสิตเนาะ need นี้คือความต้องการจำเป็น want คือความต้องการนะครับเนื้อหาหรือว่าวิธีการหรือว่าอะไรที่เราจะสอนให้ นักเรียนของเรามันเป็นความต้องการของเขาหรือว่าเป็นความต้องการของเราที่จะสอนเป็น need ของผู้เรียนหรือว่าเป็น want ของผู้สอนนะครับ need กับ want อันนี้ need assessment เนาะว่าสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ นิสิตมีความคาดหวังอย่างไรและสิ่งที่เป็นอยู่มันเป็นอย่างไรนะครับมันก็จะเกิดช่องว่างเกิดแกลบขึ้นมาตรงนั้นเนาะเป็น need assessment เนาะเราทำการประเมินความต้องการจำเป็นเราก็จะได้แกลบตรงนั้นออกมา วิเคราะห์เนื้อหา เราก็มาดูเป้าหมายจุดประสงค์การเรียนนะครับแบ่งเป็น cognitive นะครับ psychomotor affective cognitive domain คือพุทธิพิสัย psychomotor คือทักษะพิสัย affective คือจิตตพิสัยนะเป้าหมายในการเรียนพุทธิพิสัย cognitive ความรู้ความจำความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินสร้างสรรค์ ความรู้ความจำเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินสร้างสรรค์เนื้อหาของผู้เรียนเนื้อหาอยู่ในระดับใดเนื้อหาของเราที่เราจะออกแบบการสอน ทักษะพิสัย เป็นอย่างไรนะครับรับรู้การเตรียมพร้อมการตอบสนองปฏิบัติได้การตอบสนองซับซ้อนการดัดแปลงการริเริ่มนะครับทักษะพิสัยจิตพิสัยรับรู้ตอบสนองสร้างคุณค่าจัดระบบนะครับสร้างลักษณะนิสัยได้นะครับจิตพิสัยเนาะ เสร็จแล้วมาวิเคราะห์เนื้อหาลองดูในหลักสูตรเขากำหนดอะไรนะครับออกมาเป็นเนื้อหาแบบไหน นะครับ วิเคราะห์ผู้สอนผู้สอนต้องวิเคราะห์ไหมครับ นิสิตว่าผู้สอนต้องวิเคราะห์ไหมเราจะสอนเนื้อหาเราจะสอนวิชานี้เราจะสอนอะไรสักอย่างเราต้องวิเคราะห์ไหม เนาะต้องวิเคราะห์เนาะว่านะครับเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเนื้อหานั้นไหมเรามีทักษะการถ่ายทอดไหม นะครับเรามีการใช้เครื่องมือในการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนอะไรบ้างสมมติปัจจุบันนะครับเราเรียนออนไลน์กันอยู่แบบนี้ ผู้สอนสามารถใช้เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือการเรียนรู้ต่างๆถนัดไหมคล่องไหมออกแบบและเลือกใช้อย่างไรได้ไหมเนาะอันนี้วิเคราะห์ผู้สอนนะครับวิเคราะห์ผู้เรียน นะครับเดี๋ยวนี้ก็มี Gen X Gen Y Gen Z ละนะครับเพราะว่าความแตกต่างระหว่างของผู้เรียนแตกต่างกัน Gen Y อายุเท่านี้ ชอบอะไร ชอบเรียนออนไลน์ชอบเรียนคนเดียว Gen X ชอบเรียนออนไลน์ชอบปฏิสัมพันธ์หรือเปล่า Baby Boomer ชอบไหมหรือว่าชอบลงมือปฏิบัตินะครับซึ่งแต่ละอายุแต่ละช่วงก็มีความแตกต่างกันนะครับอันนี้ learning style รูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ environment บางคนแบบทำงานไปด้วยชอบฟังเพลงไปด้วยบางคนทำงานไปด้วยชอบแสงสว่างชอบอากาศเย็นชอบต้องมี Design ถึงจะเรียนรู้ได้ดีนะครับบางคนชอบทำงานเป็นกลุ่มชอบทำงานเป็นเดี่ยวเนาะหรือว่าบางคนมีแรงจูงใจต้องมีแรงจูงใจนะครับหรือว่าทำเป็น checklist วันนี้ทำนี้วันนี้ทำเป็นนี้อันนี้บางคนต้องชอบแบบมีโครงสร้างนะว่าทั้งหมดต้องทำอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็น learning style ของแต่ละคน ธรรมชาติผู้เรียนอารมณ์ผู้เรียนสังคมของผู้เรียนลักษณะทางกายภาพจิตวิทยานะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ multiple intelligence นะครับ multiple intelligence นี้ความถนัดของคนเราแตกต่างกัน นะครับเนี่ยความฉลาดของคนเรามีแตกต่างกันความฉลาดทางด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย ความฉลาดในด้านมนุษยสัมพันธ์ความฉลาดทางด้านภาษาความฉลาดทางด้านตรรกะความฉลาดทางด้านธรรมชาติความฉลาดภายในตน ความฉลาดทางด้านมิติ ความฉลาดทางด้านดนตรี คือคนเรานะครับจะมีความฉลาดที่แตกต่างกันจุดเด่นของแต่ละคนจะแตกต่างกัน นะครับท่านแรกก็นักกีฬานักแสดงแพทย์ตำรวจทหารนะครับนี่ข้อมูลเนาะเซลแมนครูผู้สอนจัดการ นะครับนักแปลนักพูดนักภาษาศาสตร์นะครับวิศวกรนะครับนักคำนวณเนาะนี่ logic เนาะชาวนาชาวไร่นักปฐพีวิทยานะครับนักจิตวิทยานักกฎหมาย นักออกแบบสถาปนิกศิลปินนะครับนักดนตรีนักร้องดีเจนะครับอันนี้คือเขาก็แบ่งมาว่าแต่ละด้านนะมีความถนัดที่แตกต่างกันนะครับ เสร็จแล้ว learning strategy นะวิธีการสอนนะกลยุทธ์การสอนเราจะสอนแบบไหน เราจะสอนแบบไหนนะครับวิธีการสอนก็มีเยอะแยะถ้าอิงจากทฤษฎี cognitive behavior construct นะครับสอนแบบ cognitive สอนอย่างไร สอนแบบ behavior สอนอย่างไร สอนแบบ construct สอนอย่างไรนะครับอย่างเช่นเราทำไข่เจียว ถ้าสอนแบบ cognitive เราก็บอกสูตรนี้ 1 2 3 4 ไข่เจียว ใส่อันนี้ก่อนใส่นี้ 1 2 3 ตามลำดับขั้นตอน ถ้าสอนแบบ behavior ลองลงมือปฏิบัติดูทอดไข่เจียวดู ถ้าสอนแบบ construct นะครับผู้เรียนสามารถสร้างความรู้ได้ด้วยตนเองเนาะอันนี้ก็อาจจะพาผู้เรียนลองดูไปทัศนศึกษาไปลองชิมแต่ละร้านแต่ละร้านกลับมาลองคิดสูตรไข่เจียวตัวเองนะครับซึ่งแต่ละวิธีก็มีแตกต่างกันไปนะครับวิธีการสอนเนาะการวัดการประเมินผลจะสัมพันธ์กับจุดประสงค์การเรียนการสอน เราตั้งจุดประสงค์การเรียนการสอนอย่างไร เราก็วัดตามนั้น วิเคราะห์กายภาพพร้อมไหม เนาะทั้งห้องเรียน environment นะครับ Wi-Fi เครื่องมืออุปกรณ์ในการสื่อสารอุปกรณ์ในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลออนไลน์พร้อมไหม ชีวภาพผู้เรียนป่วยไหม ช่วงนี้เป็นอย่างไรเขาพร้อมไหมงานหนักไหม รอบด้านสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างเราก็ต้องทำการวิเคราะห์ก่อน